สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเจนจิรา หงษ์วิเศษ ปวส1แผนกอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นค่ะ วันนี้จะมานำเสนอการเขียนโปรแกรมการหาค่า determinant นะคะ
ค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ วันนี้จะมาเขียนโปรแกรมการหาค่า determinant นะคะ ค่ะ เรามาดูตรงนี้นะคะ จะเป็นการประกาศตัวแปรนะคะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นการประกาศตัวแปร ก็จะมี a11 นะคะ a12 a21 a22 b11 และ b12 นะคะ ต่อไปนะคะ ตรงนี้จะเป็น row นะคะ จะเป็นการประกาศตัวแปรเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ row นะคะ row คือแถวนะคะ2แถวนะคะ ส่วนคอลัมน์ก็2คอลัมน์นะคะ เป็น2แถว2คอลัมน์นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นคำสั่ง for นะคะ ตรงนี้จะเป็นคำสั่ง for นะคะ r เท่ากับ 0 นะคะ r น้อยกว่า 2 แล้วก็ r บวกบวกนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็คำสั่ง for เหมือนกันนะคะ c เท่ากับ 0 c น้อยกว่า 2 แล้วก็ c บวกบวกนะคะ ตรงนี้ถ้าคำสั่งเป็นจริงก็จะแสดงออกมานะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ แถวที่ 15 ถึงแถวที่ 26 นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นคำสั่งสำหรับป้อนข้อมูลตัวแปรแต่ละตัวนะคะ ให้ป้อนข้อมูลที่เราพิมพ์เข้าไปนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นคำสั่งของ a11 นะคะ ก็คือให้เราป้อนข้อมูลเข้าไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นของ a12 a21 a22 b11 แล้วก็ b12 นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นการคำนวณการหาค่านะคะ ค่าของ d นะคะ หรือ determinant นะคะ จะเท่ากับ a11 คูณ a22 ลบด้วย a21 คูณ a12 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการหาค่าของ determinant x นะคะ จะเท่ากับ b11 คูณ a22 ลบด้วย b12 คูณ a12 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการคำนวณหาค่าของ determinant y นะคะ จะเท่ากับ a11 คูณ b12 ลบด้วย a21 คูณ b11 นะคะ ต่อไปค่ะ การคำนวณหาค่า x นะคะ จะเท่ากับ determinant x หารด้วย d นะคะ แล้วก็ y นะคะ จะเท่ากับ determinant y หารด้วย d นะคะ ค่ะ เรามาดูตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นการ print show matrix นะคะ ให้มันจะแสดงแมทริกตอนเรารันนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตรงนี้นะคะ แถวที่ 36 ถึงแถวที่ 47 นะคะ จะเป็นการแสดงผลลัพธ์ของ determinant แล้วก็ determinant x determinant y นะคะ แล้วก็ค่าของ x กับ y นะคะ ที่คำนวณออกมาได้นะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ ตรงนี้คือ slash n นะคะ คือการขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ ปริ้นตรงนี้คือการปริ้นค่าของ d นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปริ้นของ determinant x นะคะ แล้วก็ determinant y แล้วก็ปริ้นค่าของ x แล้วก็ y นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นชื่อของเราเองนะคะ ตรงนี้ ชื่อผู้จัดทำนะคะ ต่อไปเราจะลองรันโปรแกรมดูนะคะ ค่ะ ก็จะขึ้นมาเป็น A11 นะคะ เราก็จะป้อนข้อมูลเข้าไปนะคะ โดยที่เราจะป้อนข้อมูลของสมการข้อที่ 1 ก่อนนะคะ โจทย์ข้อที่ 1 นะคะ A11 ก็คือ 3 นะคะ แล้วก็ A12 ก็คือ 2 นะคะ ต่อไปนะคะ A21 คือ 1 นะคะ แล้วก็ A22 คือ 2 นะคะ ต่อไปนะคะ B11 นะคะ คือ 3 นะคะ แล้วก็ B12 คือ 5 นะคะ ค่ะ ก็ตรงนี้ก็จะโชว์แมทริกนะคะ แล้วก็ determinant นะคะ ก็จะเท่ากับ 4 นะคะ แล้วก็ determinant x จะเท่ากับ -4 determinant y จะเท่ากับ 12 นะคะ แล้วก็ค่าของ x จะเท่ากับ -1 นะคะ แล้วก็ค่าของ y จะเท่ากับ 3 นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อนะคะ นี่นะคะ ตรงกับที่เราทำในกระดาษนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นโชว์ให้ดูนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะลองรันข้อที่ 2 ดูนะคะ ค่ะ ก็จะขึ้นมาเป็น A11 นะคะ เดี๋ยวเราจะลองป้อนข้อมูลสมการข้อที่ 2 ลงไปนะคะ A11 ของสมการข้อที่ 2 ก็คือ 4 นะคะ แล้วก็ A12 ก็คือ 2 นะคะ A21 คือ 5 นะคะ แล้วก็ A22 คือ 3 นะคะ แล้วก็ B11 คือ 8 นะคะ B12 คือ 9 นะคะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะโชว์แมทริกนะคะ ตรงนี้ ค่าของ determinant ก็จะเท่ากับ 2 นะคะ แล้วก็ determinant x จะเท่ากับ 6 นะคะ แล้วก็ determinant y จะเท่ากับลบ4นะคะ ค่าของ x จะเท่ากับ 3 นะคะ แล้วก็ค่าของ y จะเท่ากับลบ2นะคะ ค่ะ ก็จะตรงกับกระดาษที่เราคำนวณนะคะ จะขึ้นโชว์ให้นะคะ ค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับการเขียนโปรแกรมการหาค่า determinant นะคะ การแก้สมการ 2 ตัวแปรนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ